สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบช่องแม่ลูกพาลุยอีกแล้วนะคะ ทุกคนแม่ลูกก็จะพามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่แล้วก็ใช้กุ้งอันนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เตรียมวุ้นเส้นไว้เพราะว่าเราชอบกินวุ้นเส้นมากๆ นี่วันนี้เราไม่ใส่มันหมูนะ เราจะใส่หมูหมูสามชั้นแทนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นขิงขิงเราเอาไปทุบก่อน นี่ แล้วก็ อันนี้สูตรใหม่นะคะ ทุกคน เราจะคั่วอันนี้ก็มีกระเทียม รากผักชีแล้วก็ขิง แล้วก็คั่วอันนี้ให้หอมๆก่อนนะคะ ถ้าเราคั่วแบบนี้ให้หอมๆแล้วก็ค่อยใส่ หมูสามชั้นลงไปนะคะ เพราะว่า อันนี้เราทำสูตรใหม่นะคราวก่อนที่เราเคยทำอันนั้นเราจะไม่มาคั่วแบบนี้นะคะ ทุกคน เราใส่หม้อแล้วก็อบเลยนะคะ นี่เราจะคั่วให้หอมๆก่อน นี่นะคะ แล้วก็จะใส่หมู นี่หมูสามชั้นแล้วก็ไม่น้อยเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเอาหมูสามชั้นแทนมันเลยนะคะ ปกติเราจะเอามันหมูมาแทนน้ำมันเนี้ยทุกคน นี่เราก็มาคั่วรวมกันเลย คั่วให้หอมๆ นี่ก็จะมีพริกไทย มีซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ ทุกคน แล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คั่วให้หอมๆก่อนนะคะ ทุกคน ชั้นนี้เราจะทำเป็นหมูสามชั้นเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็วุ้นเส้นใส่ลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเอากุ้งลงทีหลังอีกนะคะ ทุกคน อ่า ชั้นนี้จะเป็นวุ้นเส้นใช้มือมือล้างสะอาดแล้วนะคะ ทุกคน มีใส่กุ้งแล้วนะคะ กุ้งเราก็ใส่ไปเป็นตัวแล้วนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ตัด นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะเอาวุ้นเส้นลงไปอีกนะคะ
มันก็วนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
วุ้นเส้นของเราในนี้ก็จะมีน้ำซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ ทุกคน อ่ะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ วันนี้มีสองชั้น แล้วเราก็ มีต้นหอมผักชีขึ้นช่าย นี่นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำซุปช่วยนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลย สิบนาทีมาดูกันนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็คนแล้ว ทำไมงั้นมันจะไม่เข้ากันนะคะ ทุกคนมันจะไม่เข้าที่ ก็ต้องคนนิดนึง เราใช้หม้อนี้นะคะ ทุกคนมันไม่ติด ก็เรียบร้อยค่ะ อบวุ้นเส้น หมูสามชั้น อบวุ้นเส้น กุ้ง เออ กุ้งอบวุ้นเส้น ทุกคนพร้อมกินแล้วค่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก นี่นะคะ หมูสามชั้นก็เยอะเลย กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ทำง่ายนะคะ